Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจลุงยุทธ Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงยุทธ Channel นะครับ โอเควันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ ไอ ดี หลักนะครับหรือว่า ไอ ดี หนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่น stage event นะครับเล่นยังไงให้คะแนน ได้ สองแสน ต่อรอบนะครับโอ้โหผมบอกได้เลยว่ามันก็ไม่ได้แบบ ทุกครั้งนะครับมันก็ต้องกดมือกันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่น stage event นะครับโดยจะดันคะแนนให้ได้ หนึ่งรอบ สองแสน นะครับเดี๋ยวพาไปดูทีมนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัว buff ที่ผมทำได้แล้วก็พาไปเล่นนะครับจะได้คะแนนสูงสุดเท่าไหร่นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องลุงยุทธ Channel ด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะอย่าลืมเตรียมขนมขนมกระตงก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำนะครับผมมานั่งรับชมลุงยุทธกันด้วยนะครับผมโอเคฮะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปกันเลย let's go อ่ะโอเคครับผมมา ก็ต่อรอบที่ทำได้สูงสุดคือ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับโอ้โห คือเยอะนะเยอะสุดๆเลยนะครับก็คือตัว buff เรานะครับทีมอีเวนต์ของเราเดี๋ยวเราพาไปดูทีมของเรานะครับตัว buff รอบนี้คือสิบสองตัวครับโอ้โห แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับสิบสองตัวเนี่ยคือมันมีแต่ตัว buff ครับ ตัวเล่นจริงๆก็อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับเออผมก็ใช้อาเทนาครับใช้ตัว เอมิเลียครับผมนี่เอมิเลียนะครับใส่เกียร์วิ่งหนึ่งช่องนะฮะแล้วก็เป็นลูเดียสฮะลูเดียก็ยัดเกียร์วิ่งหนึ่งช่องนะครับแล้วก็เป็นตัวมาซิลนะฮะมาซิลไม่ได้ยัดเกียร์วิ่งเร็วเลยนะครับแล้วก็มี ฮิเมะนะครับใส่เลือดไปหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะฮะแล้วก็มีดุริยางฮะมีเกียร์วิ่งเร็วหนึ่งชิ้นเกียร์เลือดหนึ่งชิ้นนะครับส่วนนาฬิกาปู่ก็ใส่นาฬิกาวิ่งเร็วช่องท้ายไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีอ่าบาวซิกุโยมิตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นตัว buff เลยตัว buff ทั้งหมดสิบสองตัวทุกคนก็คิดดูดิเออผมมีไอ้บาวนักรบช้างนี่สามตัวเลยนะฮะตัวหนึ่งเก้าดาว max นะครับอีกตัวหนึ่ง hyper นะครับบวกสิบนะครับแล้วก็ เป็นตัวอ่าล่างแปดดาวธรรมดานะครับผมโอเค ไปครับผมเดี๋ยวกดแบบธรรมดาไปเลยนะครับยาวๆไม่ auto นะครับผมเออมาลุยครับผม มาวิ่งไปแล้วครับจังหวะนี้โหซอยยิกยิกเลยครับ มาผมขอกดก่อนเลยแล้วกันนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่มา ไปครับเราปล่อยเป็นชุดฮะเราปล่อยเป็นชุดครับ บีมมาโอเคครับหัวใจฮะหัวใจ หิวเลือดครับฟื้นฟูเลือดครับ ป้อมแรกๆเราดองไว้ก่อนครับขอ item ไม่ซ้ำกันนะเออเป็นอมตะครับผมเป็นอมตะครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อเลยครับผมบีม มาไหวอยู่ไหวอยู่ตอนนี้ไหวอยู่มาก็มาแทงเอามาแทงเอามาแทงเอออย่าซ้ำโอ้โหซ้ำว่ะเยสซ้ำเฉยอะไรครับเนี่ยมาไปกันต่อเลยครับนี่ครับลูเดียสฮะลูเดียสแทงไปหนึ่งดอกครับผมจัดไป เข้าไหมนะเข้าไหมนะเข้าไหมนะโอเคเข้าอยู่เข้าโอเคครับได้วิ่งเร็วมาครับจังหวะนี้เสริมเติมแต่งไหมครับไปวิ่งเร็วไปเลยจังหวะนี้ครับผม โอเคแทงครับผม แทงเสร็จแล้วก็อ้าวชุบตักโอ้โหไม่ทันครับผมโอ้โหปอมสตันปอมสตันผมกดไม่ทันนะครับผมโอเคครับไม่เป็นไรครับไปกันต่อเลยฮะโอ้โหอะไรครับเนี่ยมายี่สิบสองวิครับ วิ่งไปวิ่งไปจังหวะนี้เลือดลดริบรับนี่ครับฮิวเลือดให้เลยครับผมจังหวะนี้ฮิวเลือดให้เลยครับผมจังหวะโอ้โหฮิวเลือดมาอีกแล้วรองเท้าออกยากจัดครับผม รองเท้าออกยากจัดเลยฮะโอ้โหเป็นแต่ฮิวเลือดอย่างเดียวครับมาฮิวกันไปครับ ฮิวกันไปเลือดลดป่ะโดนป่ะโดนว่ะตายว่ะเอาฮิวเลือดอีกแล้วครับโอ้โหเจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้ากับอีกแปดวิมีแต่ฮิวเลือดทั้งนั้นหกวิผ่านไปยิงมาแล้วก็กดฮิวเลือดไปต่อครับแทงแทงเข้าครับจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยกดโล่ไปก่อนฮะไม่ทันครับโอ้โหไม่เป็นไรครับแปดร้อยยี่สิบห้าครับวิ่งไปโอ้โหแปดร้อยยี่สิบเก้าอ่ะทุกคนไม่ไหวจะเคลียร์ โอเคครับผมเมื่อกี้ลนไปหน่อย ไปลุยกันนะครับผมด่านยากครับผม โอเคเราไม่กด auto นะครับเราเลี้ยงไข่ครับ เราเลี้ยงตัวละครครับมาครับผมมาซิ่วครับแม่นางงิ้วของเราแล้วก็ตามด้วยบ่าวนักรบ บ่าวนักรบช้างนะครับผมมาโอเค ไปไปไป go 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 ไปเอมิเลียครับผมยิงป้อมหน่อยสวยโอเค เอามาตะมาครับผมป้อมต่อไปอย่าซ้ำนะครับ ป้อมต่อไปอย่าซ้ำนะครับผมมาลุยกันต่อครับ ไปยาวๆครับอ้าวได้รองเท้าครับไม่เป็นไรครับเก็บไว้ก่อนฮะ ป้อมอย่าซ้ำนะฮะป้อมอย่าซ้ำรองเท้าไปเลยครับเผื่อป้อมซ้ำโอ้โหเสียดายป้อมไม่ซ้ำครับเมื่อกี้โอ้โห หยาบจัดฮะจังหวะนี้ไปชุดสองครับออกมาแล้วครับชุดสองปล่อยโอออกมาแล้วครับมา หิวเลือดไปเอาได้รองเท้ามาครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลีลาไว้ก่อนเคลียร์ไว้ก่อนตรงนี้เออมาครับผมเตรียมป้อมสตันฮะเตรียมป้อมสตันฮะโอเค มา ต้องเข้าทางเราดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอู้ทันฮะจังหวะนี้ทันครับไม่โดนตั้นฮะไม่โดนตั้นครับไม่เสียเวลาครับผมไปลุยกันต่อครับวิ่งยาวๆไปปื๊บเติมเติมมาป้อมนี้เราต้องได้โล่เออ โล่ไว้สุดท้ายยี่สิบ ยี่สิบวิป้อมนี้ต้องต้องเสียบครับต้องเอาสวยสวยรองเท้าผมดันเลยแล้วกันฮะดันแบบเติมไว้ครับจังหวะนี้มาโอ้โหจังหวะผิดพลาดหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้เราเติมมาครับจังหวะนี้ขอป้อมวินวินครับขอป้อมวินวินฮะป้อมแปดร้อยเราต้องถึงสิว่าโอ้โหได้อมตะเฉยอะไรวะเนี่ย What the hell สิบเอ็ดวิเก้าวิครับมาป้อมนี้เราขอแบบ ขอแบบชิวๆขอแบบชิวๆเออสวยหลุดหลุดป้อมฮะจังหวะนี้มาไปแล้วเก้าร้อยฮะเก้าร้อยยังไงเก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยแปดสิบโอ้โห จังหวะมันพอเหมาะพอจ่อครับผม สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับโอ้โหเป็นไงครับผมวิ่งยังไงให้ได้สองแสนครับต้องกดมือครับแล้วก็วิ่งวิ่งด้วยยังไงล่ะต้องใช้ไอเทมไม่ถูกครับเป็นไงครับจังหวะมาพอดีพอเหมาะมาเจาะเดี๋ยวลองอีกทีนึงให้ดูนะครับเราจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองอีกทีนี่ครับเห็นไหมคะแนน สองแสน ขึ้นมาเราก็โดดขึ้นมาอันดับเจ็ดสิบห้าเลยนะครับจากอันดับแปดสิบกว่าครับทุกคนมาเดี๋ยวลองแบบ อ่าลองอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูกันว่าจะได้อีกเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากได้คะแนน สองแสน ต้องกดมือเท่านั้นครับถ้าเกิดทุกคนเนี่ยไม่กดมือไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะบอทมันเนี่ยบอทมันบังคับใช้ไอเทมก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปล่อยเป็นชุดๆออกมาอย่างนี้ครับผมอ่าแล้วก็ให้จังหวะไอเทมมันพอเหมาะพอเจาะด้วยนะครับผมเออแล้วอยู่ที่เรากดด้วยนะอยู่ที่เรากดด้วยนะบางจังหวะเราก็กดผิดไงเราก็มั่วไงเออเราก็มั่วไปเรื่อยอ่ะเออมันก็ไม่ได้นะฮะ มันก็ไม่ได้นะครับผมไปลุยครับผมยาวๆไปเลยครับมาจังหวะไอเทมมาไม่ซ้ำเนี่ยเราก็จะได้เลยนะครับผมโอเคครับผมมาไปกันต่อเลยฮะจังหวะนี้โอเคไปวิ่งยาวๆโอ้ไม่ซ้ำฮะจังหวะไอเทมไม่ซ้ำแบบนี้ก็เข้าทางเรามากเลยครับนี่ครับมาครับลุยยาวเลยครับจังหวะนี้ป้อมนี้ตีแรงนะครับป้อมนี้ตีแรงเราหิวเลือดไปเลยครับฟื้นฟูไปเลยครับเพื่อที่ได้ไอเทมต่อไปครับวิ่งเร็วครับจังหวะนี้มาโอเคครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเรายังไหวอยู่เรายังไหวอยู่โอเคสวยครับผมเติมมาเลยครับเติมมาเลยขออมตะครับรอบนี้ถ้าเกิดได้อมตะจะดีมากโอ้โห เป็นรองเท้าครับเพราะฉะนั้นเราต้องติดสตันแน่นอนครับในป้อมนี้ครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องติดสตันแน่นอนในป้อมนี้เราก็เตรียมวิ่งเร็วตอนมันหมดนะครับตอนมันหมดสตันเดี๋ยวเราเตรียมกดวิ่งเร็วเลยนะครับผมเออมาหมดยังหมดยังหมดยังหมดแล้วครับกดวิ่งเร็วเติมออกไปเลยครับแบบนี้เลยฮะจังหวะนี้ครับเราจะได้เท่าไหร่ครับในรอบนี้นะครับผมอ้าวเป็นยังไงล่ะครับเป็นยังไงล่ะครับมาแล้วครับผมนี่ครับผมเติมเกมกันมาครับตอนนี้ถือว่าสูสีนะฮะถือว่าสูสีนะครับเตรียมดองอมตะครับทุกคน โอเคครับตัวหลอยไปหมดแล้วฮะตัวตายเกือบหมดนี่ครับนาฬิกาปู่เพิ่งวิ่งมาครับเรียบร้อยครับรอบนี้ไม่ได้แน่นอนครับโอ้โหบอกได้เลยว่า บอกได้เลยว่าไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยครับนี่ครับตัวหายครับอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับผมถ้าเกิดวิ่งไปเป็นก้อนนี่ก็คือแบบเราก็แบบสบายครับแต่ที่แน่ๆเจ็ดร้อยเราก็ได้แสนกว่าแล้วนะครับเออแสนห้านี่สบายครับเตรียมประคอง top ร้อยได้นะครับผมเพราะว่ารอบนี้ผมสอง ไอ ดี เอา top ร้อยทั้งสอง ไอ ดี เลยครับมาเดี๋ยวลองแบบ auto แบบชิวๆครับหนึ่ง หนึ่งครั้งครับ auto แบบชิวๆหนึ่งครั้งมาดูว่าคะแนน auto เรากดไม่ได้กดช่วยจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าส่วนทีมนี้ต้อง buff สิบสองตัวนะทุกคนถึงจะได้ สองแสน นะครับผมอ่าเป็นไงมา ไปลุยยิงยาวไปครับนี่ครับเดี๋ยวบอสมันจะใส่พอผ่านป้อมปุ๊บบอสมันจะใส่อ่า item เลยนะ บอสมันจะใส่ item เลยนะครับผมมาลุยกันต่อครับดูดูการเดินทางของตัว Ranger ของเรานะครับถ้าเกาะกลุ่มกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับคอย buff อมตะให้กันเรื่อยๆนะครับวิ่งมาเติมกันเรื่อยๆนะครับเนี่ยแบบเนี้ยมันจะถือว่าได้คะแนนเยอะครับอ่าเห็นไหมตัวหลังๆเนี่ยพวกเอมิเลียที่อยู่ข้างหลังเนี่ยพวกมาซิลที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็คอยจ่าย damage ให้นะตัวนี้ก็จะแทงแบบนี้นะเห็นไหมเออไปวิ่ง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 ไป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  <laughs> มาผมนี่ครับผมมาครับต่อไปเดี๋ยวจะเป็นป้อม stun แล้วนะครับผมไปลุยบิมโอ้โห มาวิ่งมาป้อม stun ฮะจังหวะนี้เราต้องโดนแน่ๆครับประมาณสี่วินะเออไปนี่ครับเรียบร้อยฮะ สี่ห้าวินี่แหละเออประมาณสี่ห้าวินี่แหละป่ะใช่หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะมาไปกันต่อบีมนะครับผมโอเคอยู่ที่ห้าร้อยนะผมว่ารอบนี้น่าจบที่แปดเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยไปขอ item สวยๆนะฮะให้บอสมันกดแบบ item สวยๆโอ้โหเป็นพลุครับเป็นพลุก็ดีเหมือนกันนะเออมาลุยครับเคลียร์เคลียร์ monster ได้นะครับโอเคไปกันต่อครับมาถึงป้อมนี้ตีแรงนะครับตีแรงถ้าไม่กดมือมีสิทธิ์ตายรวดนะครับมีสิทธิ์ตายรวดเลยนะครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้ดองเอ่อ item มานะครับโอเคครับมีอมตะฮะแต่ว่าอมตะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะว่าบอสมันจะกดไปเลยนะเนี่ยเห็นไหมจะจบแค่ประมาณเจ็ดร้อยอ่ะผมผมเดาไว้นะฮะโอ้โหเจ็ดร้อยกว่าแล้วครับเฮ้ยมาถึงแปดร้อยได้นะเนี่ยมาถึงแปดร้อยนะตีป้อมไม่แตกครับนี่ครับโอเคได้มาอีกเก้าวิครับผมโอเคสวยน่าจะจบตรงนี้แหละเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ครับโอเคไปเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ก็จะประมาณแสนแสนแสนเจ็ดป่ะอุ้ยแสนแสนแปดป่ะเนี่ยอืมโอ้โหแสนเจ็ดครับโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นไงครับผมทุกคนเล่นยังไงให้คะแนนสองแสนนะก่อนอื่นทุกคนต้องมีตัว buff สิบสองตัวก่อนนะครับเออต้องมีตัว buff สิบสองตัวก่อนนะครับอย่างที่ผมเล่นให้ดูเลยนะครับนี่ครับใครที่คิดจะแข่งก็ต้องดูดีนะคะแนนต่อรอบวิ่งได้น้อยก็มีสิทธิ์จะมีสิทธิ์จะเปลืองขนแล้วก็มีสิทธิ์จะแบบ จะโดนเบียดแซงเอาได้นะครับเดี๋ยวมาสรุปคะแนนก่อนแล้วกันนะครับใน top ร้อยนะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะเหลืออีกหนึ่งวันก็จะจบนะตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบนะใครอยู่อันดับ top ที่ร้อยตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ที่ร้อยที่ร้อยที่ร้อยนะครับที่ร้อยโอ้โหแข่งคะแนนกันหกสิบเอ็ดล้านตอนนี้ครับโอ้โห หกสิบเอ็ดล้านน่าจะแข่งกันอีกยาวๆเลยนะครับเนี่ย top ร้อยผมว่าน่าจะมีแปดสิบล้านนะครับ top ร้อยเตรียมเตรียมไว้เลยนะใครที่จะเล่น top ร้อยตอนนี้เตรียมเตรียมไว้เลยนะแปดสิบล้านนะครับโอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็เรียบร้อยกันไปนะถ้าเกิดใครชอบคลิปของลุงยุทธเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ลุงยุทธด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ